With me, Teacher Nan. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังอยู่กับครูแนนพัฒนินพัชริสอนค่ะ กับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษที่จะช่วยให้คุณเก่งภาษาอังกฤษแบบสนุกง่ายๆ เพลินๆไปด้วยกันในทุกวันศุกร์ยามเช้าแบบนี้นะคะ ทุกๆวันศุกร์เราจะมาเจอกันกับครูนะคะ แล้วเราก็จะได้มาฝึกภาษาอังกฤษกัน ภาษาอังกฤษมีเยอะแยะมากมายเลยนะ ครูว่ามีทั้งในส่วนของคำศัพท์ส่วนของโครงสร้างไวยากรณ์นะคะ มีอะไรให้เราใช้เยอะแยะมากมายเลย เราก็จะต้องฝึกไปเรื่อยๆด้วยกัน อยู่ด้วยกันไปทุกวันจะได้ไม่เหงานะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้ใน อี พี นี้ที่ครูจะเอามาฝากนะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันมาฆบูชานั่นเอง วันมาฆบูชาก็คือเกิดในช่วงนี้นะคะ ของปีนี้จะอยู่ในเดือนมีนานะคะ เรามาดูกันว่าศัพท์ในวันมาฆบูชาที่สำคัญเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วก็มีเรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ครูขอเอาพวกบทความมาให้คุณผู้ฟังฟังกันแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะ อันแรกเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าวันมาฆบูชาเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ครูจะเริ่มจากที่เป็นช่วงของเนื้อความละกันนะ เรามาลองฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันว่ามีศัพท์อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้กันในช่วงมาฆบูชาหรือเราควรรู้ ศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่คนรู้จักกันค่อนข้างเยอะแล้วนะ อย่างตอนสมัยก่อนมีช่วงหนึ่ง ไม่ใช่สมัยก่อนสิ เมื่อตอนช่วงก่อนโควิดครูมีโอกาสได้ไปนั่งวิปัสสนานะคะ ครูเจอแต่ครูไปนั่งวิปัสสนาของที่เป็นแบบ international หน่อยนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นไม่ได้เข้าไปในวัดเนาะ เป็นสถานปฏิบัติธรรม แล้วมีต่างชาติมาจอยเต็มเลย กูก็ได้ฝึกไปวิปัสสนาก็ได้ไปใช้ภาษาอังกฤษในช่วงแรกนะคะ เพราะว่าจริงๆเขาให้สงบจิตสงบใจแบบปิดวาจาอยู่สิบวันเลย แล้วก็ปิดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมดเหมือนให้เราอยู่กับตัวเอง ก็เลยได้เห็นว่าเออจริงๆศาสนาของเราเนี่ยนะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยก็มีต่างชาติสนใจเป็นจำนวนมาก แต่เขาเขาสนใจในเชิงของเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของการนั่งสมาธินะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเลย เรามาเริ่มกันนะคะ We can explain easily by telling them about history of Magha Puja Day. เรามาเริ่มอธิบายกันง่ายๆดีกว่านะคะ ว่าประวัติของวันมาฆบูชาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูสะกดให้ฟังก่อนนะ วันมาฆบูชาเนี่ยสะกดด้วย M A G H A P U J A นะคะ มากะ M A G H A อ่านว่ามะคะใช่ไหมคะ มะกะ แล้วก็ปูชา ปูชาค่ะ P U J A มาคาบูชา Day มาคาบูชา Day อันนี้จะไม่เหมือนกับที่ครูเคยสอนนะ เราจะใช้เป็นมาคาบูชา Day เลย โดยไม่ต้องมี apostrophe s เพราะว่ามันไม่ได้เป็นวันของใคร นึกออกไหมคะ ตอนที่ที่ครูบอกไปในช่วงก่อนๆนะ ในช่วงตอนอย่างเช่นตอนต้นปีจะมีวันปีใหม่ เราก็เรียก Happy New Year ใช่ไหมคะ แต่มันจะมีวันที่เป็นวัน Valentine's จำได้ไหมเมื่อเดือนก่อน หรือว่าเป็นวัน Children Day พวกนี้ครูบอกให้ใส่ apostrophe s ไปด้วย เพราะว่ามันคือการแสดงความเป็นเจ้าของของวันนั้นๆ เช่นวันของเด็กๆ และวันของ Valentine's นั่นเองนะคะ ไปต่อกันเลยนะ เรามาเริ่มต้นกันเรื่องของมาฆบูชา Magha Bucha Day is held on the day of the full moon of the third lunar month, which is in February or March. ก็เขาบอกว่าวันมาฆบูชาเนี่ยจะถูกจัดขึ้นนะคะในช่วงของวันที่เป็น full moon full moon คืออะไรคะ วันพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมคะ full moon วันพระจันทร์เต็มดวง On the third lunar month นะก็คือเป็นวันที่เป็นเดือนที่เป็นเดือนที่สามนะคะ which is in February or March จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกุมภาไม่ก็เดือนมีนานั่นเอง แล้วแต่นะคะ We think of it as the day of Dhamma because this is the day when the Lord Buddha concluded his Dhamma teaching and laid out the guideline for his disciple to spread the Dhamma according to the same high standard. เขาบอกไว้แบบนี้ค่ะว่าเราคิดว่าเจ้าวันนี้นะคะ เป็นวันพระธรรม Dhamma Dhamma สะกดด้วย D H A M M A ค่ะ Dhamma ก็คือธรรมะนะคะ เป็นวันพระธรรมค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่ Lord Buddha เนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าหรือศาสดาของศาสนาพุทธนี่เองนะคะ ได้สรุปพระธรรมคำสอนของท่านนะคะ ได้มีการ conclude Dhamma teaching and laid down the guideline แล้วก็ได้วางหลักค่ะ laid down ก็คือวางพวกหลักการหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะของระเบียบต่างๆ แล้วก็เผยแพร่ธรรมะนะคะ ไปให้กับ same high standard ก็คือเอาไปให้พระอรหันตสาวกทั้งหลายไปเผยแพร่ธรรมะออกไปในมาตรฐานระดับเดียวกัน disciple นะคะในที่นี้อ่ะมีคำศัพท์ D I S C I P L E D I S C I P L E disciple ตัวนี้แปลว่าลูกศิษย์ค่ะ หรือสาวกนั่นเอง spread spread S P R E A D spread ตัวนี้แปลว่าเผยแพร่นะคะ spread แล้วก็ guideline เมื่อกี้ที่ครูบอก guideline ทุกคนก็จะเข้าใจเป็นทับศัพท์เลย G U I D E L I N E นะคะ G U I D E L I N E ตัวนี้ guideline ก็คือเป็นเหมือนเกณฑ์เป็นหลักเกณฑ์นะคะ เป็นไกด์ให้นั่นเอง More than two thousand five hundred years ago in Veluvana Bamboo Grove มากกว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ ที่ Veluvana Bamboo Grove นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นป่าไผ่นั่นเอง one thousand two hundred fifty of the Arahant who had freed themselves of impurities and were ordained by the Lord Buddha. They assembled spontaneously to hear the fortunate one teaching of Pavada Patimokkha. โอเค อ่า ปฏิโมกข์ปฏิโมกข์ทุกคนคงคุ้นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีศัพท์คือคำว่า bamboo grove bamboo grove ก็คือป่าไผ่เมื่อกี้ที่ครูแปล impurity pure แปลว่าบริสุทธิ์ถูกไหมคะ impurity แปลว่าไม่บริสุทธิ์ วันนี้เรามาเรียนศัพท์เกี่ยวกับธรรมะกันนิดนึงนะคะ จะได้มี range ของคำศัพท์กว้างขึ้น individual นะคะ individual แปลว่าแต่ละบุคคลส่วนบุคคลนั่นเอง Spontaneously spontaneously ตัวนี้แปลว่าอย่างยิ่งใหญ่ เอาละค่ะ เรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาบอกว่า all one thousand two hundred fifty of the อรหันต์อ่าอันนี้ตรงตัวนะอรหันต์ who have freed themselves of impurity and were ordained by the Lord Buddha จากตรงนี้บอกว่านะคะ ในป่าไผ่เนี่ยนะคะเหล่าอรหันตสาวกถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยนะคะได้เป็นอิสระจากความไม่บริสุทธิ์ทั้งปวงนะแล้วก็ได้รับการบวชโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ They assemble spontaneously to hear เขามารวมตัวกันค่ะคำว่า assemble A S S E M B L E assemble แปลว่ารวมตัวกันค่ะ spontaneously มารวมกันแบบอย่างยิ่งใหญ่ to hear the fortunate one teaching นะคะโดยที่มารับฟังคำสอนนั่นเองนะคะของภาวดาปาติโมกข์ก็คือโอวาทปาติโมกข์ที่เรารู้จักนั่นเองนะคะงั้นวันนี้เป็นวันแห่งพระธรรมนะคะเป็นวันที่ที่เราเรียนกันมาตอนเด็กๆ พระสงฆ์รวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโดยไม่ได้นัดหมาย มาฟังพระธรรมที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นั่นเองนะจ๊ะ โอเค Ovada Patimokkha is said to the heart and essence of Buddhist practice for individual เขาบอกว่าโอวาทปาติโมกข์อะค่ะ ก็เป็นถึง the heart ก็คือเป็นหัวใจ and essence ก็คือเป็นแก่นของ Buddhist ของชาวพุทธเลยนะคะ ที่จะ practice for individual เอามาปฏิบัตินะคะ แต่ละบุคคลนั่นเอง But at that time, the Buddha didn't mean this practice is only for individual, but also for teaching how monks should conduct themselves in order that the Sangha and Buddhism should remain unified and be practiced by future generations. จากตรงนี้นะคะเขาบอกว่า but at that time แต่ณเวลานั้นเองนะคะ but but at that time the Buddha didn't mean this practice is only for individual นะคะก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเนี่ยเออฝึกแค่ individual ก็คือปฏิบัติส่วนตน but also for teaching how monks should conduct themselves แต่ว่าสอนไปด้วยนะคะก็คือวิธีการที่พระสงฆ์เนี่ยจะได้ปฏิบัติเพื่อที่ว่าเอ่อหมู่สงฆ์ค่ะ in order that the Sangha and Buddhism should remain unified and be practiced by future generation ก็คือว่าง่ายๆนะคะไม่ได้ให้ฝึกส่วนตัวอย่างเดียวก็คือให้ไว้แบบเพื่อเป็นพุทธศาสนาเนี่ยนะคะสามารถรวมเป็น unify คือรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวได้ แล้วก็เอาไปสู่ next generation future generation ก็คือรุ่นต่อไปนั่นเอง In conclusion, Magha Puja Day for a special occasion นะคะเขาก็บอกว่าวันมาฆะเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่เป็นมงคลอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างค่ะ First อย่างแรก อย่างที่ครูพูดไปแล้วล่ะเมื่อกี้ one thousand two hundred fifty disciple disciple เมื่อกี้ครูแปลไปแล้วนะ D I S C I P L E disciple ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ ลูกศิษย์หรือสาวกนั่นเองจำได้ไหม Disciple นะคะ disciple เลยก่อให้เกิดคำว่า discipline discipline จะแปลว่าระเบียบวินัยนะคะที่สร้างขึ้นมา ส่วน disciple คือสาวกเนาะ First one thousand two hundred fifty disciples came to see Buddha that evening without being summoned. ก็ว่าง่ายๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาเจอกันโดยมิได้นัดหมายนั่นเอง All of them were Arhat and enlightened ones ก็คือว่าง่ายๆ เป็นเหมือนอรหันต์นะคะ เป็นอรหันต์ก็คือเป็นพระอรหันต์ที่ตรัสรู้แล้วทั้งหมดเลย ตรงนี้จะมีคำว่า summon S U M M O M นะคะ S U M M O N summon summon แปลว่าการเรียกประชุม Secondly อันดับที่สองค่ะ All of them were ordained by Buddha themselves. ทั้งหมดนะคะได้รับการบวชนะจากพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยค่ะ เราเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ว่าง่ายๆก็คืออย่างที่ครูแปลนะคะว่าพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้บวชให้ อันนี้เหตุการณ์ที่สอง Thirdly Thirdly the Buddha gave the Ovada Patimokkha. These principles are to cease from all evil, to do what is good, and to cleanse one's mind นะคะก็อย่างที่สามเลยก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ให้โอวาทปาติโมกข์เป็นหลักเกณฑ์นะคะในการปฏิบัติว่าง่ายๆก็คือ cease from evil อ่ะคุณครูแปลให้ cease ในที่นี้ C E A S E ค่ะ cease แปลว่า stop cease แปลว่า stop stop ก็คือการหยุดนะคะก็คือหยุด from all evil จุดหยุดจากความชั่วร้ายทั้งหมด to do what is good ทำอะไรก็ตามที่ดีก็ง่ายๆ หยุดความชั่วนะคะละความชั่วทำความดี and to cleanse one mind ก็คือชำระล้างจิตใจคำว่า cleanse ค่ะ C R E A N S E ทุกคนจำไว้ด้วยนะคะ C R E A N S E เหมือนอารมณ์ cleanser ที่แปลว่าเอาไว้แบบพวกโฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะคำว่า cleanse คือการชำระล้าง ดังนั้นก็คือทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์แน่เห็นไหมคุณครูคุณครูดูเป็นศาสนาพุทธที่ดี <laughs> นะคะ ตอนเด็กๆเรียนพระพุทธศาสนาได้เกรดดีนะบอกก่อน ดังนั้น cease ไม่อ่าน keep นะคะ ตัวนี้อ่านว่า cease อ่านเป็นซอโซ่นะคะ C E A S E cease cease from all evil ทุกคนลองจำไปเลยนะคะ ใครที่เป็นศาสนาพุทธ หรือใครที่ไม่ใช่ก็ลองฟังไปด้วย ก็จะลองเอาภาษาอังกฤษไปลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ cease from all evil ก็คือหยุดจากความชั่ว do what is good ทำความดีค่ะ cleanse one mind ก็คือล้างจิตใจชำระล้างจิตใจทำใจให้ผ่องใสนั่นเอง And fourthly อันดับที่สี่ค่ะ ทันไหมคะ อันดับที่หนึ่งคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะ มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ว่าง่ายๆนะคะ ก็เป็นพระตรัสรู้ เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด แล้วก็เอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นที่พระพุทธเจ้าบวชให้นั่นเอง รวมถึงเป็นวันที่ได้ว่าง่ายก็อย่างที่บอกเป็นวันแห่งพระธรรมอะค่ะ เราก็ได้หลักการในการไปปฏิบัติต่อ future generation ว่าทำความดีนะ ละเว้นความชั่วทำใจให้ผ่องใส Fourthly it's on the day of the full moon แปลว่าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะ On Makha Bucha There is traditionally lighting of candle, circumambulation and meditation to pay homage to the Lord Buddha. เขาบอกวันมาฆบูชาค่ะจะมีประเพณีนะคะที่เราจะ lighten lighting the candle ก็คือจุดไฟนะคะให้กับเทียน จุดประทีปก็ได้จุดเทียนก็ได้แล้วก็ circumambulation ก็คือ cir เหมือนเดินเป็นวงกลมๆค่ะ เดินเวียนเทียนนั่นเองนะคะ แล้วก็ meditation หรืออาจจะมีการปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อ pay home homage to Lord Buddha นะคะระลึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง การเวียนเทียนอย่างที่ครูบอกนะคะ circumambulation circumambulation พูดแบบนี้ค่ะ สะกดด้วย C I R cir C U M A M cumam B U L A T I O N bulation C I R C U M A M B U L A T I O N circumambulation circumambulation แปลว่าการเวียนเทียนค่ะ หรือจริงๆ เราจะเรียกว่า light procession ก็ได้นะคะ ศัพท์รุ่นใหม่ๆ ที่ไม่ใช่เป็นแบบทางพระธรรมคำสอนก็เรียกว่า light procession ก็คือการเดินแห่เทียนเวียนเทียนก็ได้ Homage H O M A G E H O M A G E homage นะคะแปลว่าความเคารพมัน respect นั่นเอง The lighting of the candle is a symbol for illuminating of the Dhamma and wisdom that abound for those who follow the teaching of the Lord Buddha. เขาบอกว่าแสงของเทียนค่ะ The lighting of candle is a symbol symbol แปลว่าสัญลักษณ์ค่ะคุณผู้ฟัง เขาบอกแสงของเทียนเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ for illuminating เป็นเรื่องของความสว่างไสวนะคะคำว่า illuminate I L L U M I N A T I N G นะคะ illuminating ก็คือการส่องสว่าง หรือ illuminate ก็ได้ illuminated ก็ได้ค่ะคำเหล่านี้ที่มี illuminate จะทั้งหมดจะบอกว่าส่องสว่างหมดเลยจำได้ไหมคะ il I L lu L U ค่ะ minate M I N A T E illuminate นะคะ illuminate แปลว่าส่องสว่าง แสงของเทียนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความส่องสว่าง of the Dhamma ของธรรมะนั่นเอง and wisdom และเรื่องของสติปัญญาความชาญฉลาดค่ะ wisdom แปลว่าสติปัญญา เคยเจอไหมคะ มาจากคำว่า wise อ่ะคุณผู้ฟังอาจจะเคย wise W I S E wise แปลว่าชาญฉลาด wisdom ก็คือเป็นคำนามของเขาค่ะ แปลว่าความมีสติปัญญาความชาญฉลาดนั่นเอง ก็พูดถึงว่าโอเค เอาล่ะ ก็แสงเนี่ยนะเป็นส่องสว่างของธรรมะ แล้วก็ wisdom เนี่ยที่มัน abound นะคะ A B O U N D abound ตัวนี้เป็นศัพท์คุณผู้ฟังควรจำนะแปลว่ามากมายหรืออุดมไปด้วยนะคะ abound เหมือน abundant มากมายนะสำหรับคนที่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ Finally, you can invite people to join Makha Bucha Day ceremony by saying, "Let's join Makha Bucha Day ceremony together." นะเขาก็บอกว่า อันนี้ก็ครูเอามาจากบทความมาจากที่เป็นธรรมะเลยนะคะ เขาบอกสุดท้ายคุณสามารถจะ invite ก็คือเชิญคนค่ะ มาใน ceremony ก็คือพิธีการของมาฆบูชาได้นะคะ โดยการบอกว่า let's join let's join ก็คือการเชิญชวนค่ะ let's join จำได้ไหมคะ Let's L E T let นะคะ แล้วก็ตามด้วย apostrophe s let's join let's join ก็คือให้มาจอยกัน let's join มาจอยกันค่ะในมาฆบูชา ceremony together มาจอยด้วยกัน Today we have learned a lot of vocabulary about Magha Bucha Day as well as our useful words here. ครูจะมาบอกคำศัพท์ทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้เรียนอะไรที่เกี่ยวกับมาฆบูชาไปเยอะแยะเลยนะ เรามาทวนคำศัพท์กัน คำแรกค่ะคำว่า guideline G U I D E L I N E guideline แปลว่าหลักเกณฑ์ค่ะ Spread spread S P R E A D S P R E A D spread แปลว่าแผ่เผยแผ่ Bamboo grove bamboo grove bamboo แปลว่าไม้ไผ่ค่ะ bamboo grove ก็คือป่าไผ่เลย bamboo สะกดด้วย B A M B O O B A M B O O bamboo grove G R O V E grove grove impurity impurity I M P U R I T Y impurity แปลว่าไม่บริสุทธิ์ค่ะ เพราะมาจากคำว่า pure ที่แปลว่าบริสุทธิ์ spontaneously spontaneously S P O N T A N E O U S L Y spon นะคะ spon ที่เป็นเหมือนกับเหมือนสปองเอ่อฟองน้ำค่ะ spon S P O N spon ค่ะ T A R N E O U S L Y neously spontaneously spontaneously ตัวนี้แปลว่าอย่างยิ่งใหญ่ circumambulation circumambulation C I R C U M A M B U L A T I O N circumambulation คุณครูอยากให้ฟังเสียงจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูลองเปิดเสียงให้ดูนะคะ จริงๆมาจากคำอ่าเดี๋ยวลองฟังคำว่า circum ก่อนแล้วกันเนาะ
Circumstance.
Circumstance.
ศัพท์ตัวนี้คำว่า circumstance ตัวนี้จะแปลว่า condition นะคะ ก็คือหมายถึงสิ่งรอบๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผลต่อ situation action แล้วก็ event นะคะ มีผลต่อเหตุการณ์ต่างๆ เราเรียกว่า circumstance
Circumstance.
โอเคนะคะ ในที่นี้เป็นศัพท์ที่มาจากคำนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่า circumambulation นะคะตัวนี้ก็จะแปลว่าเป็นเรื่องของการเวียนเทียน อย่างที่ครูบอกเรียกว่า light procession ก็ได้นะคะ light procession ถัดมาค่ะ illuminate นะคะ illuminating I L L U M I N A T I N G illuminating ตัวนี้ก็บอกว่าความสว่างไสวอย่างที่ครูบอก illuminate นั่นเองอ่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูว่าในเรื่องของตรงเนี้ยในวันมาฆบูชานี้นะคะ เมื่อกี้เรามีศัพท์มาละเยอะแยะเลยนะคะ มีคำว่า symbol ด้วย S Y M B O L ด้วย symbol ตัวนี้ก็จะแปลว่าสัญลักษณ์นั่นเองนะคะจำคำนี้ได้ไหมคะ wisdom ที่มาจาก wise ที่แปลว่าฉลาดนะคะ W I S D O M wisdom ตัวนี้ก็แปลว่าสติปัญญานั่นเอง เรามาทวน สาม อย่างกันในวันนี้นิดนึงนะคะ มาฆบูชาเนาะก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมคำสอนนะคะ สาม อย่างก็ได้แก่ cease from all evil คุณผู้ฟังจำได้ไหมคะ cease from all evil สะกด cease ค่ะ C E A S E cease ที่ครูบอกว่าไม่อ่านว่า keep นะ อ่านว่า cease แปลว่า stop นั่นเองนะคะแปลว่าหยุด cease from all evil หยุดจากความชั่วร้ายทั้งหมดนะคะ to cease เวลาจะพูดเป็น verb นะคะ to cease from all evil to cease from all evil ก็คือหยุดหยุดทำความชั่ว to do what is good to do what is good ก็แปลว่าทำไมคะ ให้เราทำแต่ความดีนะคะ แล้วก็ to cleanse one mind นะคะ ก็คือทำใจให้ผ่องใสนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงก่อนที่ครูจะลาจากคุณผู้ฟังกันไปในวันนี้นะคะ เรื่องของพระราชนิพนธ์นะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้บอกไว้ในช่วงนั้นๆนะคะแสดงว่าเหตุการณ์นี้มีมานานมากแล้วนะคะ เขาบอกว่า In the past, the Makha Bucha was never performed. The ceremony had just been practiced during the reign of King Mongkut Rama four นะคะก็คือในอดีตค่ะ พิธีนี้เนี่ย never perform คือไม่เคยจัดนะคะ เราไม่ได้ทำกันมาเลย The ceremony had just been practiced วิธีนี้นะคะ หรือพิธีการนี้เริ่มมามีช่วงของรัชกาลที่ สี่ นั่นเอง Having realized the significance of this day, King Rama four ordered the royal Makha Bucha ceremony to perform in the Emerald Buddha Temple in eighteen fifty-one and to be continued forever. Later, the ceremony was widely accepted and performed throughout the kingdom. นะก็คือนี่คือประวัตินะคะ เดิมเนี่ยเราไม่ได้มีการจัด แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่าพอรู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะคะ เห็น significant เห็นความสำคัญของวันนี้ในช่วงรัชกาลที่ สี่ ค่ะ ก็มีการสั่งเลยนะคะว่าให้ประกอบพิธีนี้ขึ้นมาในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเอง แล้วก็ทำต่อมานะคะ จนกระทั่งวันนี้ The day is declared as public holiday so that people from all walk of life can go to the temple to make merit and perform other religious activity in the morning and to take part in the candlelit procession of Vientiane in Thai in the evening. อันนี้อย่างที่ครูบอกนะคะว่าวิธีการเวียนเทียนเนี่ยเราสามารถเรียกว่าได้ว่า candlelight หรือ candlelit procession ได้ ในวันนี้ค่ะได้ถูกประกาศออกไปนะคะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่อให้ประชาชนต่างๆนะคะสามารถ walk ก็คือเดินมาได้เลยค่ะนะคนที่ทุกสาขาอาชีพนะคะไปวัดได้แล้วก็ make a merit อ่านี่เป็นสำนวนนะคะในเรื่องของศาสนาได้เลยนะ make a merit แปลว่าทำบุญนั่นเองนะคะแล้วเราก็สามารถ take part in ก็คือ join ในพิธีนี้ได้เลย เราเรียกว่าเวียนเทียนนั่นเองนะคะ in the evening ก็คือช่วงเย็น At the same time, at this auspicious time, His Majesty the King will preside over the religious rite to mark the occasion at the Emerald Buddha Temple and will later lead hundreds of people in a candlelit procession held within the temple compound นะคะก็บอกว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังก็โอกาสที่เป็น auspicious เมื่อกี้ครูสอนไปแล้ว ตัวนี้แปลว่ามงคลจำได้ไหมคะ A U S P I C I O U S นั่นเอง auspicious แปลว่าเวลามงคลนะคะก็เอ่อ His Majesty the King กษัตริย์นะคะก็ได้มีทำการประกอบพิธีกรรมนะคะที่วัดเราเรียกเห็นไหมคะ ชื่อวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Emerald Buddha Temple Emerald ที่บอกว่ามรกตค่ะ ก็คือวัดพระแก้วมรกตนั่นเองนะคะ Emerald Buddha Temple เป็นวัด แล้วก็ไปนะคะร่วม Candlelit Procession ก็คือเป็นเรื่องของการเวียนเทียนด้วยนั่นเอง สุดท้ายนะเขาบอกไว้ว่า In fact, the candlelit procession can be held at any time suitable to the public convenience นะในประโยคนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถทำ candlelit procession ก็คือกระบวนการการเวียนเทียนเนี่ย at any time เวลาใดก็ได้ค่ะ suitable to the public convenience จริงๆ ก็คือตามเเวลาสะดวกของประชาชนนั่นเองนะคะ either in the morning or in the evening อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ However, in Bangkok, it will usually take place in the evening at about eight p m and the procession will be led by Buddhist monk. แต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกันตอนเย็นว่าง่ายๆแหละ อยากให้ประชาชนได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ ไปเช้าๆ ทุกคนก็ไปทำงาน ก็มักจะจัดกันตอนสองทุ่มค่ะนะคะ ก็ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ใครไปเวียนเทียนมาบ้างก็อย่าลืมส่งใจมาบอกครูกันบ้างนะคะ ว่าเราไปทำอะไรกันบ้างเนาะสุดท้ายเลยนะคะ in general ในเรื่องทั่วๆไป คุณผู้ฟังลองดูศัพท์ตัวนี้นะคะว่า general G E N E R A L นะคะ general บอกว่าทั่วทั่วไป ธรรมดาทั่วๆไป Most Buddhists are not aware of the significance of this day. พระสงฆ์ค่ะไม่ได้ถูกเป็นแบบสัญลักษณ์ความสำคัญของวันนี้นะคะ As a result, a number of people take part in the ceremony may be less less than on other days such as Visakha Bucha and Asanha Bucha Day. Even so, Makha Bucha Day carry an equal meaning to all Buddhists นะคะเขาบอกว่าในช่วงช่วงนี้แล้วเนี่ยก็คือจริงๆแล้วชาวพุทธค่ะ Buddhist อ่ะตรงนี้ครูฝากนิดนึง เพราะว่าเวลาเราต้องกรอกประวัติข้อมูลเนี่ยนะคะ เราจะได้กรอกถูก ถ้าเราเป็นชาวพุทธค่ะ เราเรียกตัวเองว่า Buddhist แต่เวลาเรากรอกค่ะ เขาจะถามเราว่าเราอะนับถืออะไร ให้ทุกคนกรอกเป็นคำว่า Buddhism นะคะ อย่ากรอก Buddha นะคะครูตกใจนะคะ ถ้ากรอก Buddha ทุกคนตกใจด้วยนะคะ เพราะว่ากลายเป็นว่าคุณผู้ฟังกลายเป็นศาสดาของศาสนาพุทธพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดงงกันเลยนะคะ ห้ามกรอก Buddha ค่ะ ต้องกรอกเป็น Buddhism ทันไหมคะ สะกดด้วย B U D D H A I S M Buddhism นะ ถ้าบอก Buddha แปลว่าพระพุทธเจ้า ถ้าบอก Buddhist คือชาวพุทธเฉยๆค่ะ เราก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ แต่เราจะบอกว่าเรานับถือพุทธเรียกว่า Buddhism นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตรงนี้เขาก็บอกว่าชาวพุทธส่วนใหญ่เนี่ย not aware ก็อาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับวันนี้สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบไม่ได้เข้ากันเยอะมากพิธีแต่ครูเห็นก็ไปเวียนเทียนกันเยอะอยู่นะ ไม่ค่อยเท่ากับวันวิสาขบูชาหรืออาสาฬหบูชานะคะ ซึ่งอ่ะอาสาฬหบูชามันอาจจะใกล้ๆกับเข้าพรรษาไงใช่ไหมคะเขาก็จะมีทำบุญตักบาตรอะไรเงี้ย จะมีตักบาตรเทโวโรหณะใช่ไหมคะ ยังไงก็ตามก็อย่างวันนี้นะคะ ก็จะมีศัพท์เยอะแยะมากมายเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของมาฆบูชา สะกดมาฆบูชาค่ะ อีกครั้งหนึ่ง M A G H A แล้วก็ P U J A นั่นเองนะคะ ก็คิดว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้ศัพท์ไม่มากก็น้อยไปในวันนี้นะคะ แล้วก็น่าจะได้แบบโอเค อย่างน้อยหนึ่งตัวคือ candlelit procession พิธีเวียนเทียน อย่างเงี้ยที่เราไปทำทุกปีจากเดิมเราไม่เคยรู้เลยว่า เอ๊ะ เราเรียกกันว่ายังไงนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆคำเช่น illuminate ที่บอกว่าสว่างไสว lit the candle หรือ light the candle ก็บอกว่าจุดเทียนค่ะ จุดไฟ นะเพื่อเราไปร่วมไปร่วมวันสำคัญนี้นะคะ ที่วัดแล้วเกิดมีชาวต่างชาติมา เราจะได้ช่วยเหลือสามารถพูดได้ครูเคยสอนไปแล้วคำว่าธูปเราเรียกว่า joss stick จำได้ไหมคะ joss stick แปลว่าธูปส่วนเทียนเราเรียกว่า candle ดอกไม้เรียก flower ดังนั้นเราก็จะถือจุดธูปเทียนใช่ไหมคะ แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ไปเดิน circumambulation ทำการเวียนเทียนค่ะ เดินรอบๆนะจะมีว่าต้องเดินกี่รอบนะคะ แล้วก็อธิษฐานอะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละขบวนเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์เป็นคนนำนะคะ ก็อย่าลืมทำสามอย่างทำความดีค่ะ do what is good ละเว้นความชั่ว cease from the evil นะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ cleanse one's mind ชำระล้างจิตใจของเรานั่นเองนะคะ ก็วันนี้คงจะต้องลาจากกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้าลองติดตามกันใหม่ว่า ครูจะเอาศัพท์อะไรมาฝาก จะมีวันสำคัญอะไรอีกไหม มีเทศกาลอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีประโยคอะไรที่เออเราได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ นะคะครูอยากจะสอนให้ผู้ฟังใช้ง่ายๆเป็น pattern ไม่ต้องไปจำเยอะค่ะ จำศัพท์เยอะๆ แล้วก็ pattern เนี่ยลองเป็นคำๆก็ได้ ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่ถนัดการสร้างประโยคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเติมกันไป เราอยู่ด้วยกันยาวไปเลยนะคะทั้งปีมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์หน้าทุกๆศุกร์มาพบกับครูแนนกันเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังไม่ทันก็ไปย้อนฟังได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net ก็ขอลาไปจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ครูแนนพัฒนินพริศรนะคะ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน เราเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการ Hello English